ารย์คะคืออยากถามว่า เวลานั่งนะคะ ตอนแรกๆอ่ะที่อยู่ที่บ้านนะคะจะนั่ง เหมือนในสมองนะมันแจ้ง เราก็เลยว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรทำไมมันแจ้งหมดเลย
มันเป็นสมาธิไงคะ
ค่ะ
คือพอจิตสงบแล้วมันจะเกิดความสว่างไงคะ จะสว่างอยู่ที่หัวมั่ง อยู่ที่หน้าอกมั่ง อย่างเงี้ย บางทีครอบเราอย่างนี้มั่ง ความสว่างนั้นมันเป็นเครื่องหมายว่าจิตมีพลัง เป็นสมาธิ
แล้วก็พอนั่งไปสักครู่หนึ่งนะคะขนจะลุกแล้วก็จะน้ำตาไหลเหมือนกับ
อ่ะ นี่ไง เมื่อกี้ถามแล้วไง ใช่ไหม อาการอะไรคะ ปิติ ขนลุกน้ำตาไหล นี่ถ้าเผื่อว่าเราไปตามอาการร้องไห้ มันจะร้องแรงขึ้น ที่เราบอกว่ารู้แต่อย่าไปตามดูนะคะ ถ้าไปตามตัวโยก มันจะโยกแรง แล้วมันจะเหนื่อย ถ้าตามตัวสั่น มันจะสั่นแรง อันนี้ที่ต้องบอกไว้ก่อนเนี่ย ให้เรารู้เท่าทัน แล้วถ้าเรานั่งสมาธิเกิดบอก พี่น้องไว้ด้วยนะ ถ้าฉันสั่นไม่ต้องตกใจผีไม่ได้เข้านะ ฉันเป็นปิตินะ เดี๋ยวฉันก็จะหยุดของฉันเอง ไอ้เด็กนักเรียนคนหนึ่งมันนั่งโยกไม่เลิกเราก็รู้แล้วว่ามันหยุดอยู่ที่ปิติ มันอยู่กระไดขั้น3เราก็เลยไปกระซิบบอกทำสติรู้ลูกอย่าไปตามตัวโยก ให้รู้อยู่ที่จิต แป๊บเดียวเขาก็หยุด พอมีสติมันจะผ่านปิติขึ้นกระไดต่อ แต่พอออกจากสมาธิมันจะมาต่อว่าเรา อาจารย์น่ะไม่น่ามาบอกให้ผมหยุดเลย ผมกำลังโยกมันอยู่พอดีเลย คือมันแต่กับโยกมันก็อยู่แต่กระไดขั้นที่3เนี่ยใช่ไหมไม่ไปไหนอะเนาะ